ดูโฆษณา 30 วินาที เพื่อเป็นกำลังใจให้นิชาหน่อยนะคะทุกคน
ตอนที่ 83 รีบเข้าไปข้างในเร็วเข้า เดิมทีคิดว่าอากาศวันนี้จะค่อนข้างดี เลยจะกินข้าวในสวนเสียหน่อย แต่ทำไมจู่ๆถึงฝนตกได้นะ น่าจะตกแค่บางพื้นที่ เดี๋ยวก็น่าจะหยุดค่ะ ท่านแม่ ในมือของท่านถืออะไรไว้ มันเป็นสมุนไพรนะ ชางเชวติดเชื้อจากลมหนาว ตอนนี้ร่างกายอ่อนแอมาก คุณหนูสามก็เลยเอามาให้นาง ติดเชื้อ ชางเฉวยเก่งด้านการแพทย์สักขนาดนั้น ศิลปะการต่อสู้ก็มี แล้วก็มีสุขภาพที่ดีมาโดยตลอด นางจะเป็นหวัดไม่หายดีจนถึงตอนนี้ได้อย่างไร อีกอย่างเว่ยซีเหอก็ไม่ได้สนิทกับชางเฉวยด้วย ทำไมนางถึงเอายามาให้ หรือว่า นี่ชางเฉวยเจ้านอนหรือยังอะคุณหนูกลับมาแล้วเหรอเจ้าคะ น้ำเสียงดูอ่อนแรงมาก ชางเฉวยเจ้า ทำไมสีหน้าเจ้าซีดแบบนี้ เออข้าไม่เป็นไร ก็แค่ติดเชื้อลมหนาวนะเจ้าค่ะ อีกไม่นานก็คงหาย คุณหนูไม่ต้องเป็นห่วง เจ้าโกหกท่านแม่ได้ แต่หลอกข้าไม่ได้หรอกนะ ขอข้าตรวจชีพจรเจ้าหน่อย ใครทำลายศิลปะการต่อสู้ของเจ้า มันเกี่ยวกับเว่ยซีเหอใช่ไหม ไม่อย่างนั้นนางคงไม่เอายามาให้เจ้า แถมยังอึดอัดใจไม่กล้าเผชิญหน้ากับข้า จริงๆ แล้วไม่ใช่ความผิดของคุณหนูสามหรอกเจ้าค่ะ ก่อนหน้านี้คุณหนูสามถูกวางยา และไม่รู้ว่าข้าไปเกี่ยวข้องได้อย่างไร แล้วในท่านก็ได้ทำลายศิลปะการต่อสู้ของข้าเพื่อเป็นการลงโทษ เห็นได้ชัดว่าเว่ยเทียนอาศัยโอกาสนี้จัดการเจ้า เพื่อเตือนข้า เว่ยซีเหอเองก็น่าจะรู้ความจริง ไม่อย่างนั้นนางคงไม่มาเยี่ยมเจ้าหรอก คุณหนูไม่ว่ายังไง ตอนนี้ข้าก็ไม่เป็นไรแล้ว ต่อจากนี้ข้าคงช่วยอะไรคุณหนูไม่ได้ คุณหนูไม่ต้องการข้าแล้วใช่ไหมเจ้าคะ นี่เจ้าเห็นข้าเป็นคนแบบนั้นหรือ ข้าจะทอดทิ้งเจ้าเพียงเพราะบาดเจ็บได้อย่างไรกัน แม้ว่าเจ้าจะสูญเสียศิลปะการต่อสู้ แต่เจ้าก็ฝึกฝนใหม่ได้ หากเจ้าไม่แข็งแรงจากนี้ไป ข้าจะเป็นคนดูแลเจ้า คุณหนู ขอบคุณสำหรับความกรุณาเจ้าค่ะ ข้าดีใจเหลือเกิน หลายวันมานี้เจ้าอยู่แต่ในห้องคงรู้สึกเบื่อหน่ายใช่หรือไม่ เดี๋ยวฝนหยุดตกข้าจะพาเจ้าไปเดินเล่นเอง มัวแต่อุดอู้อยู่แต่ในห้องน่ะ จะไปอารมณ์ดีได้ยังไง แล้วมันจะหายป่วยไหมล่ะ หึผีเสื้อนี่ เป็นอิสระไปที่ไหนก็ได้ เราจะสามารถเป็นอิสระได้เช่นนี้ตลอดไปไหมนะ <coughs> ก่อนหน้านี้ข้าไม่กล้ารับปากว่าเราจะเป็นอิสระได้หรือไม่ แต่ว่าตอนนี้ข้าคิดว่าพวกเราสามารถไขว่คว้าได้นะ ตราบใดที่เจ้าเต็มใจที่จะติดตามข้า เจ้าจะมีทุกอย่างที่ข้ามี นางเอกเป็นคนไม่ทิ้งพวกพ้องนะคะ ถึงแม้ช่างเฉวยจะไม่มีวรยุทธ์แล้ว แต่ก็ยังไม่ทิ้งช่างเฉวยนะคะ ก็คือของทุกอย่างที่ข้ามีในอนาคตเจ้าก็จะต้องมีในอนาคตเช่นเดียวกัน คือไม่แบ่งฐานะใดๆทั้งสิ้นนะคะ แต่ถ้าคิดในมุมของนิชานะคะ ช่างเฉวยก็ยังมีประโยชน์อยู่นะ เพราะว่าช่างเฉวยคือเขาเรียกว่าอะไร รู้การแพทย์สามารถช่วยคนได้ ก็ถือว่ามีประโยชน์อยู่พอสมควร แต่ก็น่าเสียดายนะคะที่ชางเฉวยถูกตัดวรยุทธ์ออกนะคะ ในท่านเว่ยก็คือ พยายามที่จะตัดอำนาจของนางเอกนะคะ ด้วยการสั่งสอนชางเฉวยเป็นไกลๆว่าอย่ามาทำตัวกลางประมาณนั้น แล้วนางเอกจะตอบโต้กลับหรือจะทำยังไงต่อไปก็ต้องรอติดตามตอนต่อไปนะคะ ส่วนตัวอยากให้นางเอกรีบแก้แค้นไวๆเหมือนกันนะ <laughs> ถ้านางเอกเรื่องนี้เป็นชิงโจอะสงสัยว่าเรื่องนี้คงจะแบบว่าถูกแบบแก้แค้นเยอะแยะมากๆอะคือแบบว่าถ้านางเอกเรื่องนี้คือชิงโจนะ แต่เรื่องนี้นางเอกก็คือ แต่ขอโทษทีนะคะ นางเอกเรื่องนี้คือเว่ยชิงเกอร์ค่ะ ซึ่งก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเว่ยชิงเกอร์จะตอบโต้กับเว่ยเทียนตอนไหน แล้วจะแสบเหมือนกับชิงโจหรือเปล่า ก็ต้องรอติดตามอะ คือแบบ อยากรู้แล้วอะ